แต่บางทีก็สงสารนางนะ คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นะ นางก็จะไม่เรียกชื่อพ่อใช่ไหม ไม่เรียกชื่อฟ้า ไม่เรียกชื่อพ่อเขา แต่เวลาพอนางไม่เห็นเรา นาง นางจะอยู่กับ กับเราตลอดเวลาช่วงเนี้ย เพราะว่าเราหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำงาน เราก็อยู่แต่ในบ้าน แค่เราหายเข้าไปในครัวนางก็เรียกหาแล้วพอปันแบบเหมือนเด็กอ่ะ เหมือนเด็กที่โอ้ยแม่ฉันไปไหนอะไรเงี้ย ฉันไม่เห็นพ่อแล้วตอนนี้แม่ฉันไปไหนอะไรเงี้ย เข้าครัวแป๊บเดียวก็เรียกหาแล้ว แล้วเวลาเราเปิดกรงให้นางนางก็จะออกแล้วก็จะเดินเล่นของนางอย่างนี้แหละ แล้วพอตอนอ่ะเราเข้าห้องน้ำ เรียกหาอยู่นั่นแหละ แม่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  นี่ก็เสียงดีฟิตฟัดฟิตฟัดฟิตฟัดอยู่เนี่ย ทุกปีทุกปีเวลาเรากลับซัมเมอร์นะกลับเมืองไทยอ่ะ เราก็จะเอานางอ่ะไปฝากที่เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านจะเลี้ยงให้หนึ่งเดือนฝากเลี้ยง แต่ถ้าเราไปจ้างบริษัทบริษัทคือบริษัทรับเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย หลายบาทนะ เดือนหนึ่งหลายหมื่นเลยแหละ ที่เราไปอ่ะเขาคิดเป็นวันเป็นนั้นเลยมั้ง ที่เคยเห็นเพื่อนเพื่อนมีหมาแล้วเพื่อนเอาไปฝากเลี้ยงน่ะหลายบาทเลย แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ที่นี่ได้อีกนานไหม แต่เขาอะอายุเขาอะนกแก้วแอฟริกันเนี่ย นกแก้วแอฟริกันสีเทาเนี่ย อายุเขาแปดสิบ เอ้ยห้าสิบถึงแปดสิบปี ที่เราอ่านนะนะที่เราอ่านมานะนะ ก็เพิ่งจะได้มาเรียนรู้ชีวิตนกแก้วก็จริงๆจังๆเมื่อตอนสามีไปนี่แหละ เพิ่งมามาเริ่มอ่านสงสารเขาว่าคอยดูซิว่าเราจะอยู่กับเขาหรือว่าเราจะ จะจะให้เขากินอะไรแบบไหนอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเราเองเราก็เห็นแค่ สามีซื้ออาหารไว้ให้ เราก็แค่คอยเอาน้ำเอาอาหารให้เขาเนาะอะไรที่เขากินได้มั่งอะไรเงี้ย เป็นอะไรเนี่ย เจ็บนะเนี่ย เจ็บที่มือ เล็บนางอ่ะมันจิกจิกจิกมือเรา ขนก็ร่วงเดี๋ยวต้องดูด ดูดฝุ่นอีก พอย่างเลิกเล่นได้ย่าง ไม่อยากให้นางไต่มามือข้างนี้ กลัวนางจิก <laughs> นาฬิกา นางจิกทุกอย่างแหละ แล้วเวลาปากเขายาวเนี่ยนะมันต้องตัดน่ะ ไอ้ตรงเนี้ยก็ทำใจอยู่เหมือนกันนะเราอ่ะเพราะเราไม่ไม่เคยตัดเขาเพราะว่าเราเคยเห็นแฟนเราตัดตัดปากเขาข้างล่างครั้งหนึ่งนางโกรธนางไม่พูดอ้ายเจ็บนางนางไม่พูดมาสองวันโอ้ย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  เจ็บมากเนี่ยรู้สึกว่าเล็บจิกเจ็บมากทุกทีทุกทีก็ไม่เจ็บนะวันนี้รู้สึกเจ็บ พอยังลูก พอแล้วคนกับนก นกกับคนเนาะ Muller พาพกอย พาพกอย พาพกอยนกแก้ว เนาะ นกแก้ว นกแก้ว อาชา พอยังลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยัง Muller สวัสดีค่ะ ชึงชึงโจะชึงชึงชึงโจะชึงชึงชึงโจะชึงไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นด้วย ช่วงนี้ฉันมีอารมณ์ของฉันแม่ฉันไม่เกี่ยวกับแม่ <laughs> ฉันไม่เล่นกับแม่นางก็จะเล่นของนาง แล้วว่านางต้องอยากมีอยากมีแฟนแน่เลย แซวนกแซวนกนางต้องอยากมีแฟนแน่ๆเลย Muller นางต้องอยากมีแฟนใช่ไหม อยากมีแฟน <laughs> อะไรอยากมีแฟน อายุสิบเจ็ดปีเองอยากมีแฟนแล้วเหรอ สิบเจ็ดปีเองอะเธออยากมีแฟนแล้วเหรอ อย่ามายุ่งกับมือข้างนี้ของฉัน จุย จุย <laughs> หมันเขี้ยวหมันเขี้ยว หมันเขี้ยวนาง เฮ้ยหมันเขี้ยว <laughs> พอได้แล้วเลิกเล่น โอ้ย พอแล้ว โอเคค่ะก็ให้ดู Muller แล้วเนาะนี่แหละคือสัตว์เลี้ยงของเราขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจเนาะแล้วกดติดตามน้องโมนาเนาะ ก็ยังน้องอีกแหละติด <laughs>